สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนนี่บ้านมีสุข วันนี้เราอยู่กันที่นนทบุรีนะครับ บางบัวทอง นะ อันนี้ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ที่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคาที่จะ ต้องจ่ายเพื่อซื้อมากๆเลยนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์ มีพื้นที่ สิบแปด ตารางวาก็จริงนะครับ แต่ว่ามีถึง สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำเลยนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันคร่าวๆของตัวบ้านเลยนะ รายละเอียดเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่า งบไม่ถึง สอง ล้านสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ ใครที่กำลังหาบ้านโซนนนทบุรี บางบัวทองนะครับ ซึ่งอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นซอยอยู่ซอยวัดลาดประดุกเลยนะ บอกเลยว่า ทำเลดีมากเลยนะครับ อยากจะให้มาเห็น บ้านจริงๆด้วยนะ ใครที่สนใจนะครับ ดูคลิปดูรายละเอียดเสร็จแล้วอยากเข้ามาเห็นตัวตัวบ้าน นะครับ หรืออยากจะเข้ามาเป็นเจ้าของ เดี๋ยวผมให้ช่องทางติดต่อท้ายคลิปนะ แต่ว่าตอนนี้เราไปชมตัวบ้านไปพร้อมๆกันก่อนนะครับ อ่า ทาวน์เฮาส์สี่ สี่ห้องนอนสองห้องน้ำเนี่ยมันจะมีสักกี่หลังกันเชียวใช่ไหมทุกคน นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูถนนก่อน ถนนทางเข้านะครับ นี่อันนี้เป็นซอยนะ เป็นซอยย่อย นะครับ น้ำไม่ท่วมด้วยนะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนก่อนนี่เองนะครับ นี่นะครับ ซึ่งบ้านของเราเนี่ยรีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ด้านบนตรงนี้มี terrace ให้ด้วยนะ เอาไว้นั่งชิลนั่งจิบชาจิบกาแฟได้เลยนะครับ อ่า ประตูทางเข้าจะเป็นประตูอ่าเลื่อนสไลด์แบบนี้เนาะ ประตูเหล็กสไลด์ข้างแบบนี้นะครับ อ่า หน้ากว้างถึงหกเมตรเลยนะทุกคน ก็คือบ้านหน้ากว้างหกเมตรนะครับ สามารถจอดรถยนต์ในตัวบ้านได้หนึ่งคัน หลังคายกสูงนะครับ รถ Fortuner รถตู้ รถกระบะคันใหญ่ๆ จอดได้สบายๆนะครับ อ่า อ่า แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องรถจะตากแดดตากลมตากฝน ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าหลังคาคลุมเอาไว้หมดแล้วนะครับ หลังคานี่ทำยาวออกมาจนถึงรั้วหน้าบ้านเลยนะ รางน้ำฝนติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อ่า โซนพื้นที่หน้าบ้านสามารถเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งชิลๆนั่งกินหมูกระทะ นะช่วงเทศกาลอย่างนี้ก็สามารถทำได้สบายๆ ปั๊มน้ำแทงน้ำติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วที่สำคัญคือมีทำบังเอาไว้ให้ด้วยนะ เป็นที่บังตา นะปั๊มน้ำแทงน้ำของเราก็จะไม่โชว์ให้เห็นแบบว่าเออดูเกะกะเนาะ อันนี้ก็ไม่เกะกะนะ เพราะมันบังแบบซ่อนๆเอาไว้ให้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ เตรียมเตรียมก๊อกน้ำแล้วก็ระบบประปานะครับ สามารถเอาเครื่องซักผ้าเนาะมาตั้งตรงนี้ได้นะ พร้อมนะครับ ระบบนี่คือแบบว่าสุดยอดนะ เตรียม เตรียมไว้ให้ครบหมดแล้วอ่ะโอเค ประตูทางเข้านะครับ เป็นกระจกบานสไลด์นะ มีมุ้งลวดให้แล้วนะครับ นี่นะ มีครบแล้วนะครับอ่ะ ด้านในเดินเข้ามาก็จะเจอกับห้องโถง อ่าห้องโถงนี่ก็ตกแต่งพร้อมใช้งานเช่นกันนะ อ่าเห็นไหม มันจะมีของตกแต่งพวกนี้คือแถมไปให้พร้อมกับตัวบ้านเลยนะ มีน้องหมีด้วยนะ มีโซฟาพรมวางเท้านะ อ่ามีตกแต่งไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ให้นะครับ สวยงามมาก นะครับ ไฟด้านบนอ่ะเห็นไหมสวยไหมทุกคน ก็จะมีฝ้าหลุมซ่อนหลอดไฟ แอล อี ดี เอาไว้ให้ด้วย เวลาเปิดก็จะมีแสงสวยๆแบบนี้ตอนกลางคืนด้วยนะ หลอดไฟอย่างเงี้ยก็ให้ความสว่างแบบเพียงพอนะครับ นี่นะ อ่าโต๊ะกินข้าวชุดนี้ก็ให้ไปแถมไปให้กับตัวบ้านเลยนะครับ อ่าที่ผมบอกว่ามันคุ้มคือห้องนอนมันเยอะ ใครที่แบบว่า อ่าไม่อยากเดินขึ้นชั้นสองก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างได้ หรือว่าใครมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ต้องดูแล เป็นผู้สูงวัยที่เดินขึ้นชั้นสองไม่ไหวก็เหมาะเลยนะครับ ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนให้ได้เลยนะ นี่นะครับ สามารถวางเตียงสามฟุตห้าฟุตได้สบายๆนะครับ หรือใครจะใช้เป็นห้องทำงานนะครับ ไลฟ์สด stream เกมนะ ใครที่แบบว่าทำงานที่บ้าน work from home ที่บ้านเนี่ยใช้ห้องนี้ได้นะครับ มีหน้าต่างหนึ่งบานแบบนี้นะครับ สเปคทาวน์เฮาส์ปกติแล้วมันจะอยู่ที่สามห้องนอนสองห้องน้ำหรือบางบางหลังเราก็อาจจะเป็นแบบว่าสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำด้วยซ้ำแต่ของเราคือจัดเต็มมากเลยนะครับ พื้นที่ อ่าสิบแปดตารางวาก็จริงแต่พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีเกินร้อยตารางเมตรแน่นอนนะครับ มา ในตัวของห้องน้ำห้องแรกชั้นล่างนะครับมีฝักบัวติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อ่างล้างหน้าล้างมือกระจก ก็จะเป็นกระจกที่แบบว่าเล่นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ได้เลยนะนี่เห็นไหม เป็นสามสีสามระดับเลยนะนี่นี่นี่ โอ้ยผมกดเล่นได้ทั้งวันเลย ชอบมาก <laughs> แล้วก็โถสุขภัณฑ์นะครับ สายฉีดน้ำอันนี้ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็พวกกระเบื้องเนี้ยอ่ะก็ สีสันลวดลายไม่ฉูดฉาดเนาะเป็นกระเบื้องขัดมันปูยาวขึ้นไปจนถึงฝ้าเพดานแบบนี้เลยนะ ส่วนประตูก็จะเป็น พี วี ซี นะครับกันชื้นกันเชื้อรา ทำความสะอาดง่ายเนาะอ่า ห้องน้ำพร้อมใช้งานนะครับตกแต่งสวยงามด้วยนะ ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นห้องครัว ในโซนของห้องครัวนะครับอ่ะก็เตรียมเอาไว้ให้ตรงนี้สามารถตั้งถังแก๊สได้เจาะรูให้ร้อยสายเตาแก๊สขึ้นมาได้ตรงนี้นะครับหรือจะใช้เป็นเตาไฟฟ้าก็มีปลั๊กให้นะ กระเบื้องขัดมันนะครับปูยาวขึ้นไปจนถึงฝ้าเพดาน มีไฟ แอล อี ดี นะครับ ซ่อนเอาไว้ให้แบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ติดเครื่องดูดอากาศตรงนี้ให้หนึ่งตัวนะครับ ระบายอากาศได้เรียบร้อยอย่างดีนะ มีช่องเก็บของด้านล่างด้วยนะครับ คือพร้อมเนาะ เคาน์เตอร์บาร์เป็นทรงตัว L แบบนี้ ซิงค์ล้างจานหนึ่งอ่าง ติดตั้งเอาไว้ให้นะครับ สำหรับครัวประมาณนี้เลยนะ มุมมองที่อยู่จากในครัวมองออกมานะทางห้องนั่งเล่นหน้าบ้าน ประมาณนี้นะครับ เบรกเกอร์ไฟแบบ safety cut อ่ะติดตั้งอยู่ด้านนี้ นะครับ มา อ่ะก็จะมีช่องหน้าต่างตรงหน้าบ้านตรงนี้ด้วยนะ สามารถมองเห็น มุมหน้าบ้านได้อย่างชัดเจนด้วยนะ แบบนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับชั้นล่างประมาณนี้นะป่ะเดี๋ยวเราไป ดูชั้นบนกัน ชั้นบนเดินขึ้นบันไดมานิดนึง นะครับ เริ่มจากซ้ายมือก่อนเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูโถงบันไดก่อน โถงบันไดเพดานยกสูงนะครับมีไฟตกแต่งสวยงามแบบนี้ด้วยนะ อ่ามันจะทำให้ความร้อนลงไม่ถึง ตัวบ้านด้านล่างด้วยนะอ่าทำให้ตัวบ้านมีความเย็นนะครับ แบบนี้เลย ห้องนอนห้องแรกนะครับ จะอยู่ทางหลังบ้าน มีหน้าต่างหนึ่งบานหันทางทิศใต้นะครับหน้าบ้านหันทางทิศเหนือเนาะ สามารถรับลมจากทางทิศใต้ได้สบายๆนะครับห้องนอนตกแต่งได้สามารถวางเตียงสามฟุตห้าฟุตได้เนาะ ด้านนี้ก็สามารถเอาตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งมาวางข้างๆกันแบบนี้ได้ เอาโต๊ะทำงาน โต๊ะอ่านหนังสือเขียนหนังสือมาวางก็ได้นะครับ ตกแต่งได้มากมายหลากหลายตามแต่เจ้าของจะดีไซน์เลยเนาะ ห้องนอนอีกห้องก็จะสเปคเหมือนกันเลยกับห้องเมื่อกี้อยู่ข้างๆกันนะครับหน้าต่างทิศใต้เหมือนกันเนาะ วางเตียงสามฟุตห้าฟุตได้เช่นกันนะครับ เอาตู้เสื้อผ้าเข้าได้โต๊ะเครื่องแป้งเข้าได้พื้นที่เหลือเฟือเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ห้องนอน สองห้องจะอยู่ข้างๆกันแบบนี้ ส่วนห้องน้ำห้องที่สองของบ้าน จะอยู่ตรงกลางบ้านนะครับเดินขึ้นบันไดมาก็จะเจอกับห้องน้ำเลยนะครับ ห้องน้ำนะกระจกติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กระเบื้องขัดมันอ่างล้างหน้านี่ พร้อมใช้งานนะครับ กระเบื้องอ่ะสเปคเหมือนกันนะครับส่วน อ่ะโอเค ส่วนฝักบัวนะครับ ก็จะเป็นฝักบัวแบบมีสอง สองระดับแบบนี้เลยนะ อ่ะเขาเรียกอะไรนะ มีเป็น rain shower แล้วก็ฝักบัว shower แบบธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีอ่า อันนี้ก็เอาไว้แบบฉีดน้ำเนาะ เป็นสายฉีดน้ำ คือใช้อาบน้ำได้สามรูปแบบเลยนะครับ อ่า ลูกเล่นเยอะมาก นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะครับ เป็นของใหม่ทั้งหมดนะ สีสายฉีดน้ำอะไรพวกนี้นะครับ มา ส่วนห้องนอน master นะครับ ห้องนอน master จะอยู่ ทางด้านหน้าบ้านนะครับ ห้องนอน master ก็คือแบบว่ารับลมจากทางทิศเหนือนะครับ สามารถเอาเตียง king size วางได้สบายๆเลยนะสำหรับห้องนอนนี้นะ แล้วก็คือเอาตู้เสื้อผ้าวางตรงนี้ก็ได้นะครับ โต๊ะเครื่องแป้งทางนี้ก็ได้นะ แล้วก็เอา ตู้เสื้อผ้าหรืออะไรก็ไปวางทางโซนทางทางด้านนี้ก็ได้เนาะ อ่าชิดฝั่งนู้นก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นมุมทำงานนั่งเล่น อ่านหนังสือเขียนหนังสือก็สามารถตกแต่งได้นะครับ อ่าพื้นที่มันเยอะเนาะเราตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ และที่สำคัญคือมีระเบียง terrace ที่ เอาไว้นั่งชิลนะครับ อันนี้คือตกแต่งเพิ่มให้นะ สำหรับบ้านของหลังของเราเนี่ยก็คือ เนี่ยเห็นไหมหลังอื่นไม่มีนะ terrace มีแค่หลังคาแบบนี้แต่ของเราทำ terrace ให้ แบบนี้เลย แล้วลมเย็นมากนะทุกคน ตรงนี้นะครับ ก็คือทางทิศเหนือของตัวบ้าน รับลมเยอะมาก นะ เห็นไหมหลังอื่นก็ไม่ได้ทำ terrace เหมือนกันฝั่งนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่แบบว่าเออนั่ง ชิลๆ กินหมูกระทะกินข้าวเย็นหรือเอาแบบส้มตำมานั่งตำกินกันปูเสื่อนั่งกับพื้นอย่างเงี้ยโอ้โห เพราะลมมันเย็นมาก มาอยู่ตรงนี้คือแบบว่า บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ อ่า ใครที่สนใจนะครับบ้านหลังนี้ สามารถติดต่อเข้ามาขอชมตัวบ้านหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะ จริงๆก็อยากให้ทุกคนที่สนใจได้เข้ามาเห็นบ้านหลังนี้กับตาตัวเองนะครับ จะได้รู้ว่าบ้านมีความสวยงามและคุ้มค่าขนาดไหน กับราคาที่ต้องจ่าย งบไม่ถึง สอง ล้านด้วยนะ อ่า สำหรับรีวิวคร่าวๆก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพราะบ้านหลังต่อไปอาจจะเป็นบ้านของคุณ นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ